สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคม 2565 นะคะ วันนี้พี่ดร.แต๋วก็ถูกหวยลาวนะคะหวยลาวออก 212 ข้างล่างออก 72 นะคะ ข้างล่างออก 72 212 ก็อันนี้เลยนะคะ บ้านพี่ดร.แต๋วมีผ้ายันนะคะ ผ้ายันเป็นผ้ายันที่เป็นยันมหายันรวยที่ท่าน ดร.ไพโรจน์นะคะดร.ไพโรจน์ลื่นวิชา เป็นคนเขียนผ้ายันให้ดร.แต๋วนะคะผ้ายันผืนเนี้ยตอนที่เช่าบูชาก็คือ 15,000 บาท ตอนก่อนที่จะได้ 15,000 บาทก็อธิษฐานก่อนนะว่า อยากได้แล้วก็ถ้ามีบุญวาสนาก็ขอให้ถูกหวยเพราะว่าจะได้เอาเงินหวยเนี่ยไปเช่าบูชาแล้วก็สรุปว่าก็ถูกหวยเยอะเลยนะคะก็เอาไปเช่าบูชา 15,000 บาทนะคะสำหรับ ด้านล่างนี้เป็นภาพสกรีนนะคะภาพสกรีนก็ 5,900 บาทนะคะเขียนอักขระรวยรวยรวยร่ำรวยนะคะโชคดีเฮงเฮงด้านหลังนะคะด้านหลังอันนี้ไม่ได้ลงอักขระนะคะเพราะว่าเป็นผ้ายันที่เป็นสกรีนแต่ท่านอาจารย์โอ้โหท่านอาจารย์ทำคลิปให้เลยนะคะแบบดี แบบพิเศษพิเศษมากๆเลยนะคะท่านอาจารย์ทำคลิปให้ ทำคลิปแบบมอบแบบพูดบอกว่า ให้ดร.แต๋วนะคะมอบให้ดร.แต๋วแบบนั้นนะเป็นอะไรที่โชคดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่าท่านอาจารย์ไพโรจน์พูดเป็นคลิปให้เป็นการส่วนตัวเลยนะคะ โชคดีจริงๆเลยนะคะ แล้ว พี่ดร.แต๋วเกิดวันที่ 22 ธันวาคม 2509 เห็นไหมคะจะมี 09 จะมี 12 ก็จะมี 22 นะคะหวยลาววันนี้ออก 212 เห็นไหม เห็นไหมมี 212 ไหมแล้วก็ข้างล่างออก 72 72 ก็คือ 27 เพราะว่าท่านอาจารย์ดร.ไพโรจน์เนี่ยท่านเกิดวันที่ 27 กุมภา 27 กุมภา 2509 เกิดปีเดียวกับพี่ดร.แต๋วเลยนะคะเกิดก่อนพี่ดร.แต๋วไม่นานเพราะว่าท่านเกิดเดือนกุมภาดร.แต๋วเกิดเดือน 12ท่านเกิด 02 นะพี่ดร.แต๋วเกิด 12 คือพศเดียวกัน นี่แหละก็คือ วันนี้ที่หวยลาวออกก็คือเลขนี้นะคะ 212 มาจากอิทธิพลของผ้ายันของพี่ดร.แต๋วนะคะเพราะว่า ตอนที่ก่อนที่จะไปบ้านนอกที่นครสวรรค์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะพอดีหลังจากที่ไปงานศพมาแล้วก็กลับบ้านนอกแล้วก็เอาหอยไว้ในบ้าน แล้วก็แบบหาหอยอีกตัวไม่เจอ หาหอยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเนาะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอที่ไหนได้หอยไปเกาะเอาตรงเนี้ยเนี่ยแล้วตอนนี้ก็หาไม่เจอเนี่ยก็พยายามเดี๋ยวพรุ่งนี้หยุดราชการพรุ่งนี้วันเสาร์เนี่ยก็จะ ค้นหาที่บ้านหน่อยซิว่าหอยอะไปเดินอยู่ตรงไหนนะเพราะว่าจะเอาไปปล่อยไง ได้เอาไปปล่อยตัวหนึ่งแล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านกลัวเขาจะตาย กลัวเขาจะตายเดี๋ยวต้องพรุ่งนี้ต้องรีบไปค้นหาทุกซอกทุกมุมเลยนะว่าหอยอยู่ตรงไหนเนาะ ไปหลบซ่อนตรงไหนเนี่ยอีกคราวที่แล้วก็ไปหลบซ่อน สงสัยจะรวยใหญ่อะสงสัยจะรวยใหญ่เพราะว่าไปอยู่ใต้ผ้ายัน <laughs> จะบอกว่าหวยงวดที่แล้วนะคะที่ออก15นะคะคือบ้านพี่ดร.แต๋วนะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้าน606นะคะหวยก็ออก06นะและอีกสักประเดี๋ยวหวยก็ออก74 74เนี่ยจะเป็นหวยลาวหวยลาวก็จะออกนะแล้วที่หวยลาวจะต้องออก174 4114อะไรเงี้ยก็เนื่องจากว่าเป็นอิทธิพลเรื่องของวันชาติอเมริกาวันที่14กรกฎาคมนะหวยก็เลยจะต้องมี14 1441แบบนั้นนะแล้วก็จะเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทยพ.ศ. 2417รัชกาลที่5นะคะก็เลยทำให้มีอิทธิพลหลายๆเรื่องเลยนะที่จะต้องเป็นเลข14เลข17อ่ะแล้วก็ที่สำคัญคืออิทธิพลในเรื่องของวันคุณแม่ประทวนเสียชีวิตนะคะแล้วก็เผาวันที่14อายุ71แบบนั้นนะคะก็เลยทำให้หวยเนี่ยก็จะต้องมีเลขเกี่ยวกับ14 17ตลอดเลยนะคะพอหวยออก14 17ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ดร.แต๋วก็สบายอกสบายใจแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็หวยออก212แล้วก็ออก72เนี่ยก็สบายใจไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หวยฮานอยก็จะมีพวก28 27 22 22นี่วันเกิดพี่ดร.แต๋วนะ หวยออกหมดแล้วนะคะหวยออกหมดแล้วต่อไปเนี่ยเราก็ ยังเลขที่ยังจะต้องรออีกวันหนึ่งคือรอวันจันทร์เนาะถ้าวันจันทร์หวยไม่ออกเลข21หวยไม่ออก826นะเล่นเลขไทยได้เลยนะ เลขเนี้ยเป็นเลขที่ถูกแปลความแล้วพอเราแปลความไว้เนี่ยหวยลาวก็จะมาเอาไปออกตลอดเลยนะเพราะว่า ความจริงความฝันเนี่ยเขาจะบอกเราเป็นหาจุดกลางไงถ้าเราหาเป็นเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่ามีความรู้แล้วก็พอที่จะมองออกว่าเราควรจะลงทุนเลขอะไรไงแล้วก็ต่อไปเนี่ยพี่ดร.แต๋วไม่เล่นเลขอื่นนะจะเล่นเลขเดียวเล่นจนกว่าหวยจะออกนะคะ เมื่อวานเล่าความฝันของป้าสังวานไว้เนาะที่บอกว่าไปโรงเรียนเก่าแล้วก็ไปมองที่ขอนไม้ ก็จะเห็นเลข7มองมองมองไปมองมองมองไปก็เป็นเลข2ก็เลยเป็น72 72หวยลาวก็เอาไปออกก่อนเลยนะคะหวยลาวเอา72ไปออกวันนี้ ไปออกก็ออกเถอะก็ได้ตังค์มาแล้วพี่ดร.แต๋วได้ตังค์จาก72จาก2112มาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ดีใจดีใจค่ะแต่เดี๋ยวพี่ดร.แต๋วจะเล่าความฝันของ น้องกรณ์ให้ฟังอีกรอบนะเพราะว่าความฝันของน้องกรณ์จะเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าแม่ ขุนน้ำนางนอนรู้จักไหมพระธิดานะคะพระธิดาของเจ้าเชียงรุ้งที่จังหวัดเชียงรายที่จังหวัดเชียงรายนะคะที่มีหมูป่าไงทีมหมูป่าเนาะจะเล่าให้ฟังคือมีเสาร์อาทิตย์เนี้ยจะเล่าความฝันของคนต่างๆให้ฟังเลยนะเพราะว่าแต่ละคนฝันดีมากๆแล้วพี่ดร.แต๋วจะบอกเลยนะว่าการมอง เรื่องของการแปลความฝันน่ะเขาจะบอกเราแต่เราต้องมีความรู้ก่อนไงอย่างเช่นฝันว่าไปเลี้ยงหมูใต้บ้านอย่างเงี้ยหมูเขาก็มีความหมายไงเหมือนแบบหมูป่าไงทีมหมูป่าเนาะ ทีมหมูป่าก็คือนักฟุตบอล12คนแล้วก็โค้ชอีก1คนเช่นวันนี้ที่หวยออก212นะก็คือทีมหมูป่าเหมือนกันนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของเจ้าแม่ขุนน้ำนางนอนนะคะที่เป็นพระธิดาของเจ้าเชียงรุ้งแคว้น12ปันนา12ปันนาก็คือหวยที่ออกเลข1221หวยลาววันนี้ไงคะแต่หวยนะก็ยังจะต้องออกอีกนะคะเดี๋ยวค่อยดูนะว่าถ้าวันจันทร์เนี่ยหวยไม่ออกตามที่เรานั่นน่ะก็จะต้องซื้อหวยไทยได้เลยนะเต็มที่เต็มที่เลยนะคะแล้วพี่ดร.แต๋วก็วันนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยยายดร.แต๋วไปแปลความแบบวิชาการแบบนั้นแล้วใครจะถูกล่ะอ้าว ก็พี่ดร.แต๋วก็เลยบอกว่าอุ้ยได้ครูอีกแล้วได้ครูอีกแล้วเพราะว่าใครมาคอมเมนต์เนี่ยพี่ดร.แต๋วดีใจนะเพราะว่าจะได้เอามาทำเป็นคอนเทนต์ไงเล่าจนลูกบวชเลยลูกบวชอายุเท่าไหร่อ่ะ20อ่ะเนาะจะเอาไปเล่าไงก็คือว่า ก็เป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์ไงก็คือพี่ดร.แต๋วบอกเลยนะว่าถ้ามาพูดแบบเนี้ยพี่ไม่ได้โกรธนะแต่พี่จะบอกว่าพี่ก็ไม่ได้เอาความรู้ของน้องมา แปลความฝันนี่ไม่ได้ไปขโมยความรู้ของใครมาเขียนด้วยนะไม่ได้ไปยืมใครมาด้วยเป็นความรู้ของตัวเราเองไงแล้วที่เราต้องแปลความฝันไว้ในช่องของคนอื่นๆไว้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราจะได้ capture เอามาเล่าไว้ในเพจของเราเองไง มันเป็นวิธีเก็บเกี่ยวความรู้ของพี่ดร.แต๋วนะถ้าพี่ดร.แต๋วไม่ได้เขียนลงไปไหนเนี่ยมันก็จะทำให้ความรู้นั้นน่ะมันก็ไม่ได้ถูกพัฒนาไงเพราะว่าพี่ดร.แต๋วต้องการที่จะไปเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้เชี่ยวชาญของตัวเองนะไม่ได้ของใครเลยนะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้ติดตัวเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะหาเงินได้ด้วยตัวเราเองไงเราไม่ต้องไป เอาเลขของใครเราก็เอาเลขของเราเองไงจะผิดจะถูกเราก็เรียนรู้ด้วยตัวของเราเองไงแล้วทีนี้ก็มีคนมาค่อนขอดแบบว่าเนี่ยยายดร.แต๋วไปแปลความแบบนั้นคนอื่นก็ไม่ถูกเอามันก็เรื่องของเธอละ เธอจะแปลความอะไรเธอก็แปลไปสิเนาะแล้วเธอจะมาค่อนขอดพี่ดร.แต๋วทำไมฮะพี่ยังสงสัยว่าพี่ไปเอาความรู้เธอมาแปลไง แล้วพี่ก็ไปเขียนไว้ในช่องบ่าวหน่องไปเขียนในช่องกบนามันก็เป็นพื้นที่ของเราอะที่สามารถที่จะให้ความเห็นได้แล้วก็พี่ดร.แต๋วก็ไม่ได้เคยไป คอมเมนต์ใครเลยนะเพราะว่า ความเห็นของใครก็ของใครสิเนาะเขาเรียกว่าใครไข้ค้าช้างค้าใครไข้ค้าม้าค้าแบบนั้นง่ายมันเหมือนแบบการค้าเสรีไงแล้วหวยก็จะออกที่เกี่ยวกับการค้าเสรีนะในหวยงวดวันที่1 ตุลาพฤศจิกายนที่จะถึงเนี้ยมันมีหลายเรื่องนะก็คือมันเป็นปรัชญาไง คือจริงๆพี่ดร.แต๋วจะบอกนะว่าความฝันเนี่ยในหนึ่งเรื่องเนี่ยมันสามารถที่จะมองได้เป็นสัก10-20อย่างเลยขึ้นอยู่กับว่าความรู้ของแต่ละคนแปลไงคนแปลความฝันนะอย่างเช่นพี่ดร.แต๋วก็คิดว่าเอาสักในเรื่องนึงเนี่ยในความฝันเรื่องนึงเนี่ยสามารถที่จะเอาสัก3เรื่องเป็นความรู้สัก3เรื่องก็ได้เลยนะจริงๆจะเอาสัก10ก็ได้แต่ทีนี้เราอะมันมีคนมา เขาเรียกว่ามีคนมาฟังคลิปไงพอมีคนมาฟังคลิปแล้วเขาก็อาจจะบอกนางนี่พูดมากเกินไปเอามันเป็นความรู้ของฉันนะไม่ได้เป็นความรู้ของเธอยิ่งพูดมากเท่าไหร่นะฉันก็มีความรู้ติดตัวของฉันไง เห็นไหมแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นหวยลาวเดี๋ยวพอวางหูอันนี้ปุ๊บก็จะ เล่าความฝันของน้องกรณ์ให้ฟังความฝันของน้องกรณ์นะมุมมองที่เคยแปลความฝันไว้รอบนึงอะก็ใช้ได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นปรัชญามันสามารถที่จะมองภาพได้หลายอย่างแต่ถ้าครั้งเนี้ยพี่ดร.แต๋วจะมองไปในเรื่องของเจ้าแม่ขุนน้ำนางนอนความฝันของน้องกรณ์นะไปดูซิว่ามัน เขาเรียกว่า มันหักมุมยังไงมันต้องดูการหักมุมของการแปลความฝันนะมันต้องดูที่กึ๋นคนแปลด้วยนะ